สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ
เล่าแล้วลุย
เล่าแล้วลุย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงเล่านะคะ วันนี้เราก็จะมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาให้ผู้ชมรับชมกันนะคะ คือคอนเทนต์อะไรคะ
คอนเทนต์ในวันนี้ของเรานะคะ จะเกี่ยวกับปู่จ๋านนั่นเองค่ะ
ปู่จ๋าร้องไม้หรือเปล่า
ไม่ใช่ ปู่จ๋านนะคะ คือผู้ที่ช่วยจัดพิธีกรรมในวัดค่ะ หรือภาษากลางเรียกกันว่ามัคคทายก
เอาละค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนอ่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าปู่จ๋านคือใครอาชีพอะไรทำอะไรบ้าง งั้นเราไปช่วงลุยกันได้เลยค่ะ Let's go สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงลุยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่วัดห้วยไคหลวงนะคะ เพื่อที่จะไปสัมภาษณ์ปู่จ๋านั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราจะไปลงที่สถานที่จริงกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่วัดเลย โอเค let's go โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่ที่วัดห้วยไคหลวงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณลุงอินจันนะคะ เป็นปู่จ๋าในวัดแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์หาข้อมูลกันนะคะ สวัสดีค่ะ ก็คือในภาคกลางนะคะ ปู่จ๋าเนี่ยจะมีชื่อว่ามัคคทายกถูกไหมคะ
นั่นนะครับแบบนี้
ก็คือเหมือนกันเลยใช่ไหมชื่อเดียวกัน
เหมือนกันครับแต่บ้านเขาเรียกคนจาน
อ๋อ เพราะว่าเคยไปวัดแถวภาคกลางค่ะแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะพูดว่า
ครับนะครับทางภาคกลางเรียกนั่นแหละเขาก็เรียกพายกพายกนะ
อ๋อ
พายกวัดกร คือแก่วัดนอกบ้านเขาอยู่แก่วัดนอก
คุณลุงอินจันนะคะ เป็นปู่จ๋าได้อย่างไรคะ
อ๋อก็ทาง คณะกรรมการหรือทางเจ้าวาดเขาก็ขอร้องมา
ค่ะ
บางทีไม่ได้สมัครใจอะไรหรอก
อ๋อ
ตอนนั้นคนเก่ายังอยู่นะครับ
ค่ะ
อันนี้เขาลาออกไปทางไวยกร เจ้าวาด ยกมาให้ผมเลย
แล้วหน้าที่ของปู่มีอะไรบ้างคะ
อ๋อคือวันพระวันที่วันโกนนะครับเนาะ
ค่ะ
ผมก็จะจัดสถานที่ที่เขาจะทำบุญนะ
ค่ะ
มีขันแก้วทั้งห้าเนาะ
ค่ะ
จัดขันดอกขันเอาบาตรมาวางไว้
ค่ะ
เอาขันข้าวของพระสงฆ์มาวางไว้ที่เขาพระเขาที่เขาชาวบ้านจะมาทำบุญนะครับ ก็จะจัดไว้น้ำล้างมือบาตรห้าลูกอะไรครับก็จะแล้วก็ไปจุดเทียนไว้ที่หน้าพระรูปพุทธรูปปูสาดปูเสื่อไว้
อ๋อ ก็คือมาเตรียมช่วยงาน
ก็เตรียมช่วยงานไว้ก่อนบางทีพระเนรผมค่อยมีนะครับพระมีสามเนรมีสามลูก
ค่ะ ค่ะ
แค่นั้น
แล้วคุณลุงอินจันเนี่ยรับหน้าที่เป็นปู่จ๋ามาแล้วกี่ปีคะ
เข้าปีที่ห้าปีนี้ครับ
โอ้ถือว่านานมากๆเลยค่ะ
ครับ
แล้วสิ่งที่ยากที่สุดเลยอะค่ะคืออะไรคะในการเป็นปู่จ๋า
ใหม่ๆก็คำเวนตานะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ มันถ้าเวนตาจบนอกงานจบก็ว่าไปอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เวนตาในวัดก็ว่าอย่างหนึ่งเวนตาปีใหม่ก็ว่าไปอย่างมันไม่เหมือนกัน
แต่ละงานแตกต่างกัน
แต่ละงานมันเหมือนกันครับถ้างานศพนี่โอเคอย่างเดียวอยู่ศพหน้าก็อย่างเดียวก็อยู่นะ
ค่ะ
แต่วัดก็ วันธรรมชนะวันเนี่ยวันอาสวนะทางวัน สงกรานต์ วันพระสาวเนาะเพราะว่าอย่างเขานะ
ค่ะ
ถ้าสลากมีก็ต้องเอาอีกร้านหนึ่ง
ค่ะ
ครับ เป็นการสลากไปอย่างหนึ่งเป็นการปีใหม่ก็ไปอย่างหนึ่งมันจะเป็นตรงนี้
ค่ะ
มันจะยากตรงนี้หน่อย
แล้วถ้าเกิดว่าเวลามีการมีงานในวัดอะไรเงี้ยค่ะ เวลาทำงานเนี่ยค่ะ คนทั่วไปสามารถเป็นปู่จ๋าได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอก ไม่อยู่คนแทนหรอก
อ๋อ ก็คือคนทั่วไปไม่สามารถเป็นได้
ไม่สามารถเข้ามา
ก็จะมีธรรมเนียมของเขาอยู่
ครับผมต้องบวช เป็นนานมาก่อน
ค่ะ
เป็นนานมาแล้วก็ต้องรู้วิธีทำพระเขาจะสอนใหม่ๆเขาจะสอนน้ำนั่นน้ำนี่ก็จำไป เดี๋ยวนี้ไม่ได้สอนมาทำ
ถ้าคุณลุงจะออกจากงานต้องมีวิธีการอะไรบ้างคะ
อ๋อทำไมไม่แต่ ท่านเจ้าคุณเขาบอกว่าเป็นบุตรแต่ว่าวันไวยากรว่านี่เขาให้5 ปีนะครับ5 ปีต้องออกไปครับ
อ๋ออย่างน้อย 5 ปี
ถ้าว่า5 ปีเนี่ยยังทางเราไม่มีความผิดอะไรใช่ไหม
ค่ะ
กลับมาก็ได้อยู่หรือจะออกยาวไปก็ได้แต่ว่าความสุขของเรา ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับบอกคุณหมอโทรหาเมื่อวานนี่ว่า
ความรู้เราวันนี้ ค่ะ
จะพาเด็กๆมาทำสัมภาษณ์มาเลยครับมาได้เลยเนาะเลยทำบุญมาเลย
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับเป็นไรครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ ก็ขอมอบของสัมมนาคุณให้กับคุณลุงอินจันนะคะที่สละเวลามาให้สัมภาษณ์กับพวกเราในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสัมภาษณ์ปู่จ๋าหรือคุณลุงอินจันนะคะก็คือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็คงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะพวกเราจะกลับไปยังมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกันนะคะ Let's go
สำหรับวันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วกับการเล่าเรื่องและการสัมภาษณ์ผู้รู้ค่ะ
แล หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เกี่ยวกับปู่จ๋านไม่มากก็น้อยนะคะ ซึ่ง คือรู้เลยว่าผู้ชมอาจจะมีแบบบางคนแบบสงสัยใช่ไหมว่าช่วงลุยอ่ะก็คือเมย์เขาติดภารกิจนะคะก็จะเป็นลูกปลาคนเดียวนะคะ ที่ลงช่วงลุยลงสถานที่จริงเนาะอ่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็คือรายการอ่ะมันก็จะแบบว่ามาถึงช่วงท้ายแล้วเนาะแต่ก็อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกันไว้ด้วยนะคะ
สำหรับ EP นี้อ่ะก็จบกันเพียงเท่านี้เนาะแล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ